นี่ก็ร้านปิ้งย่างนะครับของที่นี่นะครับ ไปกันต่อครับผม ไม่ว่าอะไรกล้องน่าจะเห็นนะครับนะครับก็อดซิลล่า ครับ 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 มันมีภาษาไทยบอกด้วยนะครับ ว่าดูได้ไม่แพงครับ นี่ครับผม สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ย่านชินจูกุนะครับ ย่านช้อปปิ้ง ใหญ่ของ โตเกียวนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าย่านนี้ วันนี้คนเยอะมากครับจะเป็นวันหยุดของญี่ปุ่นด้วยนะครับ
เมื่อกี้มันตรงนี้นี่
ลองดูว่าเราจะ เดินดูอะไรกันบ้างที่ย่านชินจูกุนี้นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับคนก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ ตามตรอกซอกซอยนะครับ คนเยอะมากครับ ร้านค้าหลากหลายครับทุกอย่างนะครับ รวมอยู่ที่ชินจูกุนี่นะครับ คือจะเป็น ตึกสูงๆนะครับแล้วเข้าไปจะมี หลากหลายนะครับเป็นชั้นชั้นชั้นไปนะครับ มาที่นี่ครับ นี่ร้านรองเท้าครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แวะจากร้านรองเท้านิดนึงก็นี่ก็ร้าน ปิ้งย่างนะครับของที่นี่นะครับ จริงๆแล้วต้องเข้าไปดูผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้มีอะไรมากครับ ตรงนี้ก็เป็นป้าย ข้ามไปอีกทางหนึ่งนะครับ ของที่นี่ครับ คือเป็นที่เดินโดยรวมครับมันก็จะเดินผ่านไปผ่านมาอันนี้เขาก็ เหมือนถนนที่เขามานั่นกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแมว 3D ครับเดี๋ยวถ่ายตรงนู้นครับ นี่ครับ มีทั้งคนญี่ปุ่นคนต่างชาตินะครับเดินเข้ามาครับ เยอะมากเลยวันนี้ครับ จุดตรงนี้เขาเป็นจุดที่เขาถ่ายรูปกันครับ เยอะแยะมาเดี๋ยวไปดูว่าเขาถ่ายรูปอะไรกันครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นตรงบิ๊กคาเมล่านะครับ มันเป็นรูปแมวนะครับ แมว 3D นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่โดยรอบของที่นี่ครับคนก็ค่อนจะเยอะดีครับ ครับครับ เนี่ยครับแมวที่เป็น 3D ครับ แต่กล้องน่าจะเห็นอยู่นะครับ คนถ่ายรูปก็ค่อนข้างจะเยอะครับตรงนี้ครับ
Seeing her everywhere, so I think she doesn't mind me. She's looking out for me.
จริงมันจะมียาวยิ่งกว่านี้ครับคนค่อนข้างเยอะครับที่นี่ครับไปดูรอบๆกันครับ โดยรอบของตรงนี้นะครับ เป็นย่านที่คนเยอะมากเลยครับชินจูกุเนี่ยครับ เราจะไปดูสถานที่อื่นด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขึ้นไปทางรถไฟครับ คนเยอะมากครับ เราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ในย่านชินจูกุนี่ครับนะครับ
ต้องมีอ่ะตรงนี้เลย ฝั่งนู้นอ่ะ มันมีมินิมาร์ทอ่ะ
คนเยอะมากครับ ครับ อันนี้ไฟแดงแล้วนะครับ เราก็เดินดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ
เดี๋ยวแม่เหลือ2 เหรียญอ่ะ ร้านนู้นดีกว่า
เดินไปก่อนดูก่อนครับผม คนเยอะมากครับตอนนี้ในย่านชินจูกุนี่ครับ
เดี๋ยวนั่งถือตุ๊กตาไง คือนี่นวดให้
ครับผม
ว่ามาเช้าอะไรนี้
นี่ก็เป็นพวกร้านเสื้อผ้าต่างๆนะครับผม
118
เยอะมากครับ ก็เป็นคล้ายๆร้านโมเดลนะครับ ร้านโมเดลก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน เดินไปเรื่อยๆครับผม แต่ว่าจะมี ทางม้าลายคนข้ามทุกอันนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม คนค่อนข้างจะเยอะครับตอนนี้ที่ชินจูกุตรงนี้นะครับ จริงๆมันจะมีตรงนู้นเป็นรูปก็อดซิลล่า ครับก็จริงมีรูปกันดั้มอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้หาไม่เจอ ว่ามันอยู่โซนไหนนะครับ โอ้ยกันดั้มตัวใหญ่ๆนะครับ เราลองเดินดูไปเรื่อยก่อนนะครับ ครับคนเยอะมาก ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผม คนเยอะครับ เราต้องจำสถานที่เราให้ดีครับงั้นอาจจะหลงได้ครับ ก็พยายามไม่เข้าตามซอกตามซอยนะครับ เดินไปก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นห้างนะครับ
เมื่อกี้น่าจะแลก10,000แล้วจริงๆอ่ะ
เหรอเหลืออยู่80,000
เท่าไหร่80,000หมื่นละ2,000เหลือ16,000ป่ะ16,000 17,000ไปเลยตุ๊กตา
แล้วเราเดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม
ร้อยหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้มัน
ตรงนี้มันก็คน
สี่
ไม่ค่อยเยอะครับแถวนี้
ตอนเดินสักเหลือสัก4 โมง 4:50แม่
เดินไปเรื่อยก่อนครับผม ตรงนี้เป็น โอไอแมนไม่แน่ใจคืออะไรครับ ครับผม ตรงนี้ก็เป็นร้านปิ้งย่างหรือเปล่า ตรงนี้คนซาซาครับ โอ้ เราข้ามมาเลยนะครับใจเย็นข้ามมาเลยครับผม
เกรง
อันนี้น่าจะเป็น
ห้าง
ไม่ผมไม่มั่นใจครับว่าคืออะไร นี่เราเดินมาไกลแล้วครับแล้วอาจ เราเดินไปเรื่อยก่อนครับ วกมาอีกมุมหนึ่งครับ อันนี้ยูนิโคครับ โอ้ยเซตันทางนู้นก็มีครับ โอ้เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่กว้างมากๆครับ ที่ ชินจูกุนี่ครับ
<laughs>
เราต้องกลับแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินย้อนกลับไปก่อนครับ
ไหมเนี่ย
คือหาร้านผัก เจอแล้วครับนู่นครับ
ฮะ
น่าจะเป็นร้านขายวิดีโอเกมครับ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนครับ
อ๋อนู่นน่ะนะ
นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผม นี่ ไฟเขียวนะครับเราต้องรีบนิดนึงนะครับผม คนเยอะครับ
เจอร้านเท้าไหม
ร้านรองเท้าร้าน ABC เนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับแถวที่นี่
อ๋อ
ไปกันต่อครับผม
มันเสื้อผ้าไหม
ใช่เดี๋ยวลองเดินไปก่อนเดี๋ยวค่อยๆข้ามแป๊บนึงเดินมาตรงนี้แป๊บนึงครับ มันเป็นร้านเสื้อผ้านะครับ
ลากคน
<laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมี คนเดินเท่าไหร่ครับตรงนี้ครับแต่ก็ยังเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราข้ามมากันครับ แล้วเราจะข้าม ไปตรงนี้นะครับผม คนเยอะทีเดียวครับ นะครับผม เดินไปเรื่อยครับ <coughs> ไปช่วงนี้คนยังน้อยอยู่ครับ
ฟรีไวไฟ เฮ้ยเนี่ย เพราะมันมีหลายชั้นนะหมา
ใช่ไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้เราไม่แน่ใจจะว่าเข้าไปดีไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินไปต่อครับ อันนี้เรารอไฟเขียวครับแป๊บนึงไปเลยครับ
มีข้ามถนนเยอะจัง
ไปเลยไปโอเคครับรีบแป๊บนึง เลยอีกฝั่งหนึ่งครับ คนเยอะเลยครับข้ามถนนตรงนี้ เดินไปเรื่อยๆกันครับผม
เฮ้ยอะไรอะ วัดเหรอ ขึ้นไปสลีปสักแป๊บหนึ่งเหรอ
ตอนนี้ก็ใกล้ มืดแล้วครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบจะ 4:30 แล้วนะครับผม เดินไปเรื่อยครับผม ตอนนี้เรามันไม่มีไฟแดงต้องดูรถแป๊บนึงนะครับ โอเคครับไปได้ครับ ไฟเขียวครับ
In addition, please make sure to check the information on the internet before entering bars or adult entertainment establishments.
เฮ้ยก็อยู่ ตรงไหนเนี่ย ไหนตรงไหน แล้ว เลยร้านคีบตุ๊กตายังฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่แน่ใจเลยยัง
Once again, beware of touts and never accept their offers.
วันนี้คนเยอะเลยครับ
We hope you have a good time.
ร้านยาที่แม่เข้ายังไม่เลย
นี่ก็เป็นอีกย่านหนึ่งครับแต่ว่า เราไม่เข้าไปดีกว่าครับเดี๋ยวหลง มีคนหนาแน่นอยู่ครับตรงนี้ครับ
4 โมงแล้วอีกชั่วโมงหนึ่ง4:23ตอนเนี้ย ไปเขาก็ไม่มีใครเข้ามาตรงเวลาหรอกเพื่อดิ
ไม่มีใครตรงเวลาหรอกใช่
おしらけさす。
อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านอาหารครับของร้านเนี่ย คือญี่ปุ่นมันจะมีแบบชั้น A B ชั้นถึง F 2 F ครับแล้วก็ชั้นพวก B1 ชั้นข้างล่างนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างลองดู ลองหยุดแป๊บนึง
อันไหน
เราเดินไป
แมวตรงนี้ปะ
ต่อครับ
เฮ้ย
นี่ครับตู้ ลองดูครับมันมีอะไรให้กดไหมครับ ตู้กาชาปองค่อนข้างจะเยอะแล้วที่นี่ครับ ครับ เดินเข้าไปไหนแป๊บหนึ่งครับ ตรงนู้นเรายังเพราะเรายังไม่ได้เดินเข้าไปเลยครับว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ร้านน่าจะเป็นร้าน18บวกครับ
เออแบบบวกแล้วอ่ะ
ใช่ครับ ไม่มั่นใจครับ น่าจะไม่มั่นใจ
Entertainment establishments. Once again, beware of touts and never accept their offers. We hope you have a good time.
ผมดูตรง นี้ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ
警視庁からのお知らせです。
อาจจะมุมนี้นี่น่าจะเป็นคล้ายๆ
อ๋ออากำลังเดินกลับไปที่ดองกี้อยู่ตรงแมวกำลังเดินกลับไป
โอเคครับ
เนี่ย
นี่ครับตรงนี้ก็คือเห็นก็อดซิลล่าไหมครับเนี่ย ตัวอย่างใหญ่ครับก็อดซิลล่าครับผม ไม่ว่าอะไรกล้องน่าจะเห็นนะครับนะครับก็อดซิลล่า ครับ นี่เดี๋ยว ถ้าเป็น DVD ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ครับเดี๋ยวไปอีกหน่อยครับนี่ส่วนใหญ่จะร้านปิ้งย่างค่อนข้างจะเยอะเลยครับนี่ครับ ก็อดซิลล่าครับผม อันนี้น่าจะเป็นโรงหนังหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับที่เขาขึ้นบันไดเลื่อนไปครับ
มาลูแมนมาลูแฮน โอ้ถามเป็นห้างอ่ะ มัน ร้านอะไรเฮ้ยนั่นน่ะป๋าใช่ปะ
อะไร
นั่นน่ะร้านเหมือนร้านเกมอ่ะดูเข้าไป
แป๊บนึงครับ ครับ ดูมุมนี้ก่อนครับแวบ ยังไม่เจอดูมุมเรามุมนี้แป๊บนึงครับ มันเป็นพวกผับพวกพาพวกบาร์ครับตรงนี้ ก็เกมอะไรเนี่ยเกมที่นิดนึงเกมอะไรนะครับ ไปข้างหน้า
ไม่ตุ๊กตานะครับ
ครับ เฮ้ยหรือว่าตรงนี้ครับ มานี่คืออะไรอ่ะถ่ายมา
ผมข้างบนอ่ะร้านเกมแน่แหละ
เนี่ยเขาดูอะไรกันครับผมไม่เข้าใจนะครับ ในคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างนี่ตึกอะไรครับเนี่ย พญาเขาเนี่ย ไปอีกช่องหนึ่งไป
ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นหน้าตาดีนะ
ใช่นี่เขาทำ นี่คล้ายๆ แบบว่านั่งทำอะไรสักอย่างนะครับไม่มั่นใจครับ
ตรงนี้เข้าไม่ได้แล้วเข้าตรงนี้ ร้านเหรอ ชุดผม
ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรครับ นี่เราก็จะกลับไปจุดนัดหมายแล้วนะครับผม ตรงนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไรนะครับมันอาจ จะเหมือนกับในคลิปก็ได้ครับเป็นพวกเด็กเร่ร่อนอะไรต่างๆนะครับผม อันนี้ก็น่าก็ผล คล้ายๆคนเชียร์ ต่างๆนะครับ นี่ครับ ไป นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้เย็นก็เริ่มมีสีสันสำหรับย่านชินจูกุนี่ครับนี่
ไม่กี่โมงอ่ะ4:30
ครับเริ่มมีสีสันขึ้นทุกทีครับอันนี้น่าจะเป็นร้าน18บวกแน่นอนนะครับผมให้ดูใกล้ๆครับผม นี่ครับ ครับ นี่ครับ ร้าน18บวกแน่นอนครับผมเพื่อเป็นป้ายแบบนี้ครับ โอเคครับไปแบบอันนี้ก็จะเป็นร้าน18บวกนะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ ครับผม นี่ครับ เป็นโชว์อะไรสักอย่างนึงนะครับ นี่ครับ มาดูคร่าวๆครับ มันมีภาษาไทยบอกด้วยนะครับ ว่าดูได้ไม่แพงครับ นี่ครับผม แต่ข้างในว่าเราอาจจะเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับผม กันด้วย ภาพก็อดซิลล่าข้างบนนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นครับถ้าใครมาชินจูกุก็จะลืมมา เดินแถวนี้นะครับโอ้โห ค่อนข้างจะกว้างค่อนข้างจะใหญ่ครับมีของให้เราเลือกมากมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ